สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บริษัท Donaus นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ ตู้พ่นสีนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวล่าสุดเลยนะครับ ในส่วนมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็ประมาณ1แรงเนาะ แล้วด้านหลังจะมีตัวกรองอยู่ข้างในนะครับ วันนี้ผมจะมา test ในส่วนการพ่นท่อรถนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้สีแบบเดียวเราก็สามารถเก็บแล้วก็เอาไปกรองแล้ว refill ใหม่ได้นะครับ หรือต้องการเปลี่ยนสีแล้วก็ทำความสะอาดก่อน แล้วก็กรองแล้วไปพ่นใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบ พ่นท่อรถดูนะฮะ ตัวนี้วันนี้ผมใช้ตัวปืนรุ่น 200 นะครับ ก่อนหน้าที่ผมจะพ่นเนี่ยผมจะ test จะวัดค่าฝุ่นก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์วัดค่าฝุ่นนะครับ ตอนนี้ค่าฝุ่นก็จะเป็นปกตินะครับ เดี๋ยวลองทดสอบพ่นดูนะครับ ตอนนี้กำลังลองวัด ค่าสีนะครับ ในขณะที่ พ่นสีอยู่นะครับ ว่ามี ปริมาณเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้น้องเขายังพ่นสีอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดู ปริมาณค่าฝุ่นนะครับอันนี้ค่าประมาณ 17 นะครับ 17 หรือไม่เกิน 20 นี่ถือว่าดีมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเรียบร้อยนะครับ สังเกตว่าผมไม่ได้ใส่อุปกรณ์ป้องกันนะ ก็จะไม่มีสีติดมืออะไรมากมายนะครับ ในส่วนตัวนี้ พ่นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอบนะครับครับ เดี๋ยวเราจะเอาท่อนะครับ ใส่ในตู้นะครับ ใช้อุณหภูมิอยู่ที่ 170 องศานะครับ เวลาประมาณ 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มนับเวลาหลังจากตัวอุณหภูมิถึง 170 องศานะครับ ช่วงที่รออยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของภายในตัวเครื่องนะครับ ตัวท่อนะครับ ท่อออกเนี่ยจะใช้อยู่ 15 นิ้ว ตัวนี้เราสามารถต่อเพิ่มท่อได้นะครับภายในก็จะมีตัวกรองนะครับ อยู่ตัวกรองละเอียดนะครับ กรองมี 2 ชั้นนะครับ ตัวหยาบแล้วก็ตัว ละเอียดนะครับ ตัวนี้ถ้าเวลามันตันเนี่ยเราสังเกตลมที่ออกไปมันจะน้อยลงนะครับ ก็สามารถถอดแล้วก็ไปเคาะทำความสะอาดได้นะครับ ทั้งสองอันเลยนะครับ ครับตอนนี้เนี่ย ประมาณ 170 แล้วนะครับ ผมจะเริ่มจับเวลาแล้วนะครับ ประมาณสักไม่เกิน 15 นาทีนะครับ อันนี้อบเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้เปิดไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วให้มันเย็นลงนะครับ เดี๋ยวลองดูข้างในนะครับ